สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม Line Rangers ครับผม เพิ่มโอกาสได้รับมาแล้วนะฮะ โคลัมโบใหม่ กินทามะนะครับผม และตัวที่อยากได้อะมันก็คือไอหัวขาวนี่แหละ กินโทคิ แล้วก็มันแยกตู้กันนะครับคู่เก่ง ไอหัวส้มอยู่นี่ <laughs> คางุระครับผมอยากได้สองตัวนี้นะครับเพราะว่าอะไร มีคอมโบเพิ่มแร่ หนึ่งพัน ครับศัตรูใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้นหมายเลขสองแบบนี้คือเพิ่มแร่ หนึ่งพัน นะครับ ก็จะอยู่ที่ตัวหัวส้มนะครับกับตัวหัวขาวนั่นเอง ศัตรูใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้นสอง แบบนี้ครับคือคู่เก่งคู่เก่งคือสองตัวนี้นะฮะ ส่วนไอ้ตัวนี้ มันไม่มีหมายเลขสองไงศัตรูใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้นเฉยๆคือเพิ่มแร่แค่สามร้อย ไม่จัดว่าเป็นคู่เก่งนะครับ อันดับสามแล้วกันอยู่อันดับที่สามความโหดอยู่ลำดับที่สามแล้วกันสู้สองตัวนี้ไม่ได้ ไอหัวขาวกับหัวส้มนะครับนี่สองตัวนี้เก่งกว่าเพิ่มแร่ หนึ่งพัน นะโอเคนะครับผม แล้วพี่แว่นโนบิตะของเราเป็นไงบ้าง <laughs> เพิ่มแร่เหมือนกันเพิ่มแร่สามร้อย ประมาณนี้นะครับ และตัวที่อยากได้หัวคือหัวขาวกับหัวส้มนะ โอเคนะครับมีตั๋วกาชาอยู่หนึ่งร้อยห้าใบ เดี๋ยวรู้เลย จัดไปวัยรุ่น ไอ้ตู้หัวส้มก่อนนะครับ คางุระจัดไป น้องๆบอกว่าพี่อาร์ตเปิดกาชาได้แล้วอยากดูโอมมันลึกกึ๋ย <laughs> มา ยังไม่ใช่ฮะ มามามาพี่อาร์ตจะเสกคาถาโอมลึกกึ๋ยนะ โอมลึกกึ๋ยจงมา เดี๋ยวรู้เลย หัวส้มมาลูก ไปต่อยังไม่ใช่นะผม <laughs> เจอท่านประยุทธ์มาเสียงแหบเลย <laughs> เอาใหม่ มายังครับผม หัวส้มไม่ออกนะครับ ไปตู้หัวขาวบ้าง ตึบยกเลิกยกเลิกลุยครับผม โอมมันลึกกึ๋ย โอมเพียง หัวขาว ยังครับผม ไปกันต่อ ตั๋วกาชาเราพอมีอยู่นะ หยอดไปเลย ไอ ดี หลักอ่ะ อยากเปิดได้ตัวใหม่ๆนะครับจะได้ปั้นแล้วก็ขยายค่าศักยภาพให้มันตันอยู่ที่ สองพันห้าร้อย เร็วๆใกล้แล้วครับใกล้จะ สองพันห้าร้อย แล้วนะฮะ เปิดกาชา ตัวที่เรายังไม่มีแล้วก็ทำร่างแม็กไปเรื่อยๆเดี๋ยวค่าศักยภาพมันก็จะขึ้นไปเองนะครับ มา มันยังไม่มาเลยฮะ เหลือตัวกาชาอยู่เจ็ดสิบห้าใบก็คือเปิดไปแล้ว สามสิบใบนั่นเอง หัวขาวหัวส้มจงมาลูกหัวขาวหัวส้ม จะไปแยกตู้กันทำไมเนี่ยเนาะ เอามา ดูดิ มาหน่อยมาหน่อยตัวใหม่ๆอ่ะมาหน่อย ขอตัวใหม่ๆหน่อย จี เอ็ม ไอ ดี หลักพี่อ่ะ อยากได้ จะได้เอามาคอมโบกับทีมหลักนะครับ เพิ่มแร่ หนึ่งพัน ตกใจ ตกใจเห็นมูลแล้วตกใจ ไปต่อ อืม ยังครับมูลออกบ่อยยังวะ จะมาสักตัวไหมเนี่ยร้อยใบ ไอ ดี หลักนะครับและนี่คือการเปิด ไอ ดี หลักอยู่นะครับผม เค้กอยากให้พี่อาร์ตกินเค้กกับลูก ไปต่อ นายศิลปะจะได้หัวขาวเปล่ามา จะเป็นยังไง โอ้โหไดโนเสาร์ยุคล้านปีครับ หัวขาวมาเลยหัวขาว มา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  โอ้ กินองุ่นต่อ กินโทคิอยากได้กินโทคินะ มา มันมี stun ตัวเนี้ยอ่าน skill มามันมี stun นะครับผมเลยอยากได้ อยากได้มากกว่าหัวแดงอีก หัวแดงหัวส้มอ่ะ หัวขาวมาก่อน เฮ้ย ลูกสาวเศรษฐี ผมมีตัวนี้ยังวะ สักครู่ ผมอยากรู้ว่าผมมีหรือยัง ลูกสาวเศรษฐีเมื่อกี้นะครับ ธาตุไฟไหวพริบธาตุไฟโอเคสักครู่นึงนะเดี๋ยวค่อยไปเปิดต่อ มันข้องใจว่าเคยปั้นตัวนี้ไปหรือยัง ลูกสาวเศรษฐีไหวพริบธาตุไฟนั่นเองนะฮะ แป๊บหนึ่งนะผมเดี๋ยวไปเปิดต่อแป๊บหนึ่ง อืมไหวพริบธาตุไฟ ลูกสาวเศรษฐีนั่น ผมยังไม่เคยมีตัวนี้ครับผมเพิ่งได้ แล้วผมจะบูตไปเลยนะครับไปยันถึงล่างนี้เลยนะครับ อ่า แจมแจมขยายค่าศักยภาพได้นะฮะ แจ๋วไปเลยแจ๋วไปเลย เออดีดีดีฮะ แจ๋วไปเปิดกาชากันต่อดีกว่า เหลืออีกสี่สิบใบเดี๋ยวผมเปิดให้หมดแม็กเลยแล้วกันนะครับพี่หัวขาว กินโทคิ อมเลยก็เกยอมเพียง ไอดีหลัก แอล เก้าสิบเก้า จะมาไหมโอ้โหจะเอาหัวขาวได้อ่างสีขาวมาเลย ไปกันต่อครับผม ค่อยๆเป็นค่อยๆไป คลิปนี้ ไอ ดี หลักก่อนนะขอเปิด ไอ ดี หลักก่อน โอ้ ร้อยใบ เปิดให้หมดเปิดให้หมดเลย เดี๋ยวค่อยไปหาใหม่ โอ้ เหลือยี่สิบห้าตั๋วเองอ่ะ อืมไปเอาหัวขาวอยากได้หัวขาวนะ กดเลยไหม บับ ท่านประธานเคสเอ็มโปกอฟมาเลย ไปที ไปกันต่อบับและเหลือสิบใบครับ สิบใบขอลุ้นแล้วกันนะ มา หัวขาวลูกสองสามสี่ห้า ไป กินโทคิหัวขาวมา หัวขาวไม่มาเอาหัวดำมาก็ได้ หัวขาวไหมล่ะ หัวขาวเลยไหมล่ะ นักข่าวก็มาครับผมไปต่อ และนี่คือตั๋วรอบสุดท้ายนะครับผมจะเปิดแค่ตั๋วนะฮะ โอ้หัวขาวมาจริงด้วยครับแต่ว่าเป็นมูลครับ พนักงาน ดับเบิลยู เอฟ เอช นะครับผม อ่า ไปออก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  โอ้ ตัวใหม่ไม่เข้าเลยครับ ดูนะ เข้าสมุดนะครับ ไอดีหลักแล้วก็เกลือแล้วล่ะ ดูโล้เลย เกลี้ยงเลยนะฮะ ตัวใหม่ไม่ได้เลย โคลัมโบนี้ เพิ่มแรงหนึ่งพันของฉัน ไม่เป็นไร เราไปปั้นไอตัว ไอเศรษฐีนั่นเมื่อกี้ด้วยไอ้นกเศรษฐีอ่ะ อืม อยู่ไหนวะ นี่นี่ ลูกสาวเศรษฐีนะครับผม มันใช่นกหรือว่านะมันเป็นมังกรวะ สักตัว อืม แน่นอน จระเข้ตัวเล็ก โจมตีศัตรูด้วยจระเข้ตัวเล็ก โอ้โห มีจระเข้บินตามเหรอเนี่ย ยังตึงนะ อ่ะ ลูกสาวเศรษฐี กินกบไปเลยจ้า กินกบไปเลยจ้า ตัวใหม่ไม่มา เปิดได้ตัวเก่าก็ยังดี แล้วก็บูทไปเลยจ้า อันต้าก่อนนะครับ อันต้าเสร็จ แล้วก็สลับไป hyper นะครับ ก็คือขยายค่าศักยภาพนั่นเอง นี่ไง สลับไปเลย ไป เปลี่ยนเป็นนกร่างทองเว้ย ขี่ปลาใช่ไหมเนี่ย วับเข้าให้ สาวงามผู้รอดชีวิต ชื่อของเขานะฮะ ก็เฟี้ยวดีอยู่ โอ้ ขี่ปลาทองเลยว่ะ อย่างตึง เดี๋ยวเอาตัวเกลือๆยัดให้เขาดีไหมเนี่ย ตัวเกลือๆอะไรเนี่ยพวกเนี้ย ไปเทพยุทธ ทำผมเสียงแห่ไปนะเทพยุทธ ตัวไหนที่เรามีแล้วเราก็โยนโยนลงไปเลยครับ โยนโยนมาให้มันเต็มนะครับ อ่ะ เต็มยังเหรอ เต็มแล้วเต็มแล้วครับ ร้อยสี่สิบละ เลเวลร้อยสี่สิบ พอ ทำแค่ขยายค่าศักยภาพก็พอนะครับ ตัวนี้ ปลาทอง ปลาทอง ออกออก ก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรเท่าไหร่ ออกมา ได้ปลาทองกับเขาเฉย กดสมุดสะสมครับ เนี่ย กดรับทั้งหมดไปเลยนะ ที่ปลาทองของเรา หมุนติ้วติ้วอีกแล้ว อ้าว ได้แล้ว ทีนี้ลงไปดูปลาทองกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไหวพริบไฟ นี่ปลาทองอยู่ไหน โซนไหน ปลาทองอยู่โซนไหน อ่านี่ไงนี่ไงโอ้โห อยู่กลางจอเลย ลูกสาวเศรษฐี สาวงามของหมู่บ้าน สาวงามผู้รอดชีวิตนะครับผม ประมาณนี้แล้วกัน สุดตึง ขยายค่าศักยภาพไปเรื่อยครับ ดูซิว่าตอนนี้เป็นไงบ้างขยายถึง สองพันห้าร้อย หรือยัง กดเข้าไปครับท่านยมเพิ่มศักยภาพ นะตอนนี้ขยายไป สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า แล้วฮะ อืม เร็วๆนี้เจอการ สองพันห้าร้อย ใกล้ละ เล่นเกมนี้มานานนะครับตัวละครมันเยอะทำแม็กไปเยอะมันก็เลย เยอะนั่นเอง เนี่ยขยายไปถึง สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า แล้วนะฮะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ตัวละครในอนาคตยังมาอีกเยอะแล้วเราก็จับปุ๊บแล้วก็ อัพอัพไป ให้มัน max บ้าง ขยายปลดล็อกพวก ultra แล้วก็ hyper ไปประมาณนี้นะแต่มันจะขึ้นเองครับ โอ้ได้แค่นี้เองครับ ไอ ดี หลักนะครับ เกลือ ร้อยตั๋วหนึ่งร้อยห้าตั๋วที่เสียไปเกลือนะครับ ไม่เป็นไร ไม่มีตัวใหม่เราก็เล่นตัวเก่าเนี่ยไปตี พี วี พี ดีกว่าวัยรุ่น ไปครับผม เจอคนไทยเราจะข้ามนะครับ ไอ ดี หลักผมจะไม่ตีคนไทยเลยแม้แต่น้อยนะฮะ โอ้โหตึงๆครับมีอัปเกรดธาตุช่องท้ายด้วยครับแม่นยำธาตุไปเลยฮะ โอ้พระเจ้า อย่างเท่ ถ้าพี่จะมีเกียร์ดีขนาดนี้ ลองไหม <laughs> ลองหน่อยแล้วกันนะ ไปไหมอัตรา การแพ้มีสูง เมื่อเจอกับบอสมืดติดรองเท้ามืดกับไอเกียร์ใหม่เมื่อกี้นะครับ แต่ก็อยากลองอยู่อะ ถึงเขาจะมีเกียร์อัปเกรดธาตุของพี่มืดก็เถอะเราก็อยากลองอยู่นะ เออเราก็คิดว่าเราแพ้แต่เราอยากลองนะครับ มันอาจจะพลิกล็อกชนะได้นะครับใช้ไอเทมแก้ทางกัน ถูกจังหวะจะโคนก็น่าจะได้อยู่ นี่ไงดันได้ครับ เกียร์เขาโหดแค่บอสมืดใช่ไหม <laughs> อ่านี่มันต้องอาศัยเพื่อนรอบข้างด้วย ประมาณนี้ครับ ชนะอยู่โอเค ชนะอยู่ชนะอยู่ โอ้นี่ถ้าเกิดได้ผมเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าผมได้ตัวโคลอมโบใหม่นะครับหัวขาวหัวส้มเมื่อกี้นะ สนุก ลูเดียสฟิตอาจจะหลุดทีมเลยก็ได้นะอ้อนหนอ พอดีไม่มาใช้ลูเดียสก็ฟิตไปไปก่อน ใช้ต่อไปก่อน เพิ่มแรงหนึ่งพันใช่ไหม แล้วก็จะมี ไอ้ลูเดียสกับฟิตนี่แหละเป็นตัวหยุดเวลานะครับผม combo หยุดเวลา นี่คือ combo หยุดเวลานะครับนี่ หยุดหยุดปฏิบัติการชั่วคราวนะครับฟิตและนี่ลูเดียสครับเช่นเดียวกัน เพิ่มแร่ หนึ่งพัน ของผมก็จะเป็นโอลิเวอร์นะครับ หมายเลขสองนะครับศัตรูใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้นสองแบบนี้คือเพิ่มแร่ หนึ่งพัน บาร์กี้ของเรา ศัตรูใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้นหมายเลขสองนะครับผมเพิ่มแร่ หนึ่งพัน งาน โอ้หัวขาวหัวส้มไม่เข้าไม่เป็นไร การ์ตูนเรื่องนี้ผมก็ไม่รู้จักด้วยไม่เป็นไร อาจจะเปิดแค่นี้ก็ได้นะ อ่ะเดี๋ยวลองดูสิ โอ้โน่รองเท้าเยอะเหลือเกินแบบนี้เราก็ไฟเลยแล้วกันนะครับ รองเท้าเยอะแบบนี้มันอาจจะบางๆนิดนึงนะ ไฟเลยไฟเลย ไม่ต้องไปดูเกียร์ทุกตัวหรอก ดูตัวหลักๆก็พอนะฮะ ไฟเลยฮะ น่าจะวินเห็นเขาบางๆแบบนี้น่าจะวินอยู่ครับ เอาเด้มาเด้ลองเด้ ยังไง ยังไงอะวัยรุ่น จับแข็งเข้าไปครับผม ลูกไฟอัดลงไปฮะเอาโต้คูณสองไปต่อฮะ ไอดีหลัก กดอมตะครับผม วินอยู่แล้ววินอยู่แล้ว โอเคโอเค เราตีกับหัวส้มมานะ ใช่ไหม ตีกับพี่หัวส้มมาผม นี่หัวส้มครับหัวส้มอยู่นี่ครับคางุระ ตีกับพี่หัวส้มมาเดี๋ยวเราอยากรีหาตีกับพี่หัวขาวบ้างว่ะมาตี พี วี พี ได้อีกสองรอบนะครับ ผมเหลือขนลุงอยู่สี่นะ ตี พี วี พี ได้อีกสองรอบเดี๋ยวผมจะรีหาพี่หัวขาวดิ อยากไฟกับพี่หัวขาวหน่อย กินโทคิใช่ไหมอยู่ไหนวะ รีหาก่อนนะ รีหาแป๊บนึงนะครับผม เจอหัวขาวแล้วแต่ว่าเป็นคนไทยครับผมเราจะข้ามคนไทยนะฮะ เนี่ยดูนะอ่าน skill แป๊บหนึ่งอันนี้ skill buff ดีครับ barrier เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ด้วย ตรงเนี้ยผมชอบ ทำให้ศัตรูหยุดชะงักหกวิก็เหมือน stun นั่นเอง โอ้โหเก่งกว่าโอลิเวอร์แน่นอน แน่นอนแน่นอนตัวนี้ ข้ามคนไทยนะครับ เจอแล้วเรามาไฟกันเลยเจอพี่หัวขาวแล้วครับกินโทคิไม่ใช่ธงไทยนะฮะ บวกเลย มา ลุยครับลุย เอาละ อืม คูณสองไปเลย ไฟกับพี่หัวขาวหน่อยกินโทคิว่ายังไงลูก เออ ฝั่งเขามีสตันจากกินโทคินะ ฝั่งเราก็มีเหมือนกันนะครับบากิผมสตันได้นะครับแล้วก็สล็อตผมก็สตันได้นะฮะ เออใส่เกียร์โดนแน่นอนให้เขาอะดี ยุคนี้ต้องเกียร์โดนแน่นอนครับส่งเสริม skill ได้ดีฮะ แจ๋ว ได้อีกรอบหนึ่งตีอีกรอบหนึ่งครับผมไป อืม แบบนี้ ไหวอยู่ บวกเลยแล้วกันนะครับ ตีพี่หัวส้มไปแล้วหัวขาวไปแล้ว ปุ๊บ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 เพิ่มแรงหนึ่งพันนะครับผม แต่รอบนี้ไม่มีหัวส้มหัวขาวนะครับ รอบนี้เขามีบอสมืดนะครับผม ไฟกับบอสมืดหน่อย เอาแล้วตึงไว้เฮ้ยรอบนี้ตึงไว้เฮ้ย ยังไง เขากดอมตะมานะครับกดจับแข็งไปต่อฮะให้เขายืนนิ่งๆไว้เนี่ยพลิกล็อกชนะกันตรงนี้แหละ เออดันดันค่อยๆดันลูก สล็อตตันแม่นๆนะลูก บากิตันแม่นๆนะลูก โอ้โหตันตันรัวๆแบบนี้ชนะละ เจ๋ง ถ้าเกิดว่าผมได้หัวขาวมานะอนาคตโอลิเวอร์อาจหลุดทีมเลยก็ได้อ๋อ ชอบ stun ชอบ stun ครับผม ไปอ่าน skill กัน ผมมีตัว stun ก็คือสล็อตนะครับผม สล็อตนี่ยืนนี่ครับ ทำให้ศัตรูชะงักสิบสองวิ สตันมึนเลยนานเลยฮะสิบสองวิ ส่วนบากิล่ะ ทำให้ศัตรูเนี่ยชะงักนะครับห้าวิแต่ว่าผม ทำ skill บวกไปนะ ประมาณ สองจุดเก้า วิก็ตีไปสามวิอะ รวมกัน stun แปดวิโดยประมาณนะครับ stun แปดวิ จะก็ skill บวกก็คือตรงเกียร์นี่นะฮะ ใส่ให้มันตรง นี่ skill บวกทำงาน เฟี้ยวฟ้าวแน่นอน stun stun โอลิเวอร์เสียดายโอลิเวอร์ไม่มีนะครับไม่มี เนี่ยทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังเฉยๆ เด้งหลังเด้งหลังไปไม่ได้ stun แต่ดีมียกเลิกอมตะมีดีอยู่ โอเค ประมาณนี้ครับ หนึ่งร้อยห้าตัวที่เสียไป ตัวใหม่ไม่ออกเลยครับหัวขาวหัวส้ม โทกินโทคินะครับไม่ออกนะครับผม หัวส้มของเราอะคางุระก็ไม่ออกนะครับผม อดพี่อาร์ตอดกินนะครับผมโคลัมโบนี้ อาจจะหยุดเลยหรือเปล่า อาจจะไม่เปิดเลยหรือเปล่า เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง ต้นเดือนนี้กินเกลือเรียบร้อยครับร้อยตั๋วของพี่อาร์ตเดี๋ยวไปลุ้นนั้นเอ้ยเดี๋ยวไปลุ้นกันใน ไอ ดี ลองแล้วกัน เดี๋ยวไปลุ้น ไอ ดี ลองกันนะครับผมว่าจะได้ตัวใหม่กับเขาหรือเปล่านะ ไอ ดี ลอง วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับบ๊ายบาย